โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย สปูลทรงตัด 5 กรัม แน่ อะไรไง จะหลงคารมฉัน เฮ้ย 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 มันรกนะจ๊ะ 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 มา แต้มแรกครับ รอดแห้วแล้วพี่น้อง เจอทรงตัดครับ โอ้ อย่าหลุดนะ โอ้ โอ้ย โอ้ย ไซส์มินิครับตัวนี้ ไซส์มินิครับ มาอีกแต้มสองครับ เนี่ย ผ่านเลย เอ้า ตาม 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 ไซส์มินิครับ อ้าว แต้มสามครับ โอ้ พี่กิต พี่กิต อ๋อ พี่กิต ไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกันเลย ไม่ไว้ใจแล้ว <laughs> ขอหนีบดีกว่า <laughs> โอ้ แน่นอนเว้ย พี่กิตเอาแล้วครับ ตีมาเสมอแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ใกล้ๆ เลย เห็นกับตาเลย โอ้ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว บ่ ตะขอตัวนี้มันอ่อนนะ ย่านมันบ่อยู่ คีปเปอร์ คีปเปอร์ ทำงานคีปเปอร์ โอ้ มาอีกหนึ่งแต้มครับ